EP 4
สาวอวบใส่ขาสั้นไม่ได้ ความเชื่อผิดๆที่สาวอวบห้ามใส่ฟังแล้วท้อใจสุดๆไปเลย นึกถึงคำสั่งแม่สมัยเด็กก็เคยโดนห้ามเหมือนกัน ไม่ได้ห้ามเพราะอวบอ้วนแต่อย่างใดเพราะเป็นห่วงเลยเข้าใจได้
เธอรู้ไหมว่าเราอยู่ในประเทศที่ร้อนถึง 4 ฤดู ไม่จำเป็นคือไม่อยากใส่ขายาวเลย
ใส่แล้วทั้งร้อนทั้งอึดอัดงี้นะ ถ้าเธอยังกลัว เดี๋ยวฉันจะบอกทริคในการใส่ขาสั้นให้
ทริคที่ 1 เอวสูงช่วยได้
การใส่ขาสั้นเอวสูงมันจะทำให้เราดูเพรียวขึ้น ที่ต้นขาใหญ่ด้วยแนะนำให้เลือกที่ขาบานๆ จะช่วยพรางให้ขาเราดูเรียวขึ้น เธอดูความต่างของสองแบบนี้นะ ถ้ามันแน่นจนเกินไปที่จะพรางมันจะทำให้เน้นจุดนี้ให้ใหญ่ขึ้นตามเลือกที่พอดีตัวหรือใหญ่ขึ้นมา 1 ไซส์ดีสุดทริคแบบนี้ยังมีอีกเยอะ ถ้าไม่ติดตามถือว่าพลาด